ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้ผ่าน QR Code และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป โลกแห่งเหล่าทวยเทพ ตอนที่ 44 อาหารพวกนั้นมาเสิร์ฟ แม้แต่รอยยิ้มบนใบหน้าของฮัตตันก็หายไปในทันใดแม้ว่าเขาจะยังเด็กแต่เขารู้ว่าตระกูลแพนดิออนหมายถึงอะไรเขาเข้าใจด้วยว่าเคเออร์ตันและร้านอาหารแห่งนี้ได้รับความสนใจจากผู้มีอิทธิพล น้ำเสียงของพนักงานเสิร์ฟเป็นปกติแต่ทุกคนสังเกตเห็นว่าพนักงานเสิร์ฟเริ่มหยิ่งเล็กน้อยเมื่อเขาพูดถึงตระกูลแพนดิออน เป็นเช่นนั้น ถ้าอย่างนั้นเรามาสั่งอย่างอื่นกันฮามอนไม่ได้สูญเสียเหตุผลแม้ว่าน้ำเสียงของเขาจะถูกแต่งแต้มด้วยความเสียใจก็ตาม เขาสั่งอาหาร 2-3 จานอย่างรวดเร็วแล้วส่งแผ่นแว็กไปให้พนักงานเสิร์ฟ พนักงานเสิร์ฟกำลังจะหันหลังกลับเมื่อเสียงของซูเย่ดังขึ้นในห้อง มิสเตอร์พนักงานเสิร์ฟเรายังคงสั่งสลัดเคเออร์ตันอย่างไรก็ตามโปรดบอกหัวหน้าพ่อครัวมาเอสเตอร์ว่าซูเย่สั่งมา ซูเย่กล่าว ท่านรู้จักมิสเตอร์มาเอสเตอร์หรือทัศนคติของพนักงานเสิร์ฟเริ่มเป็นมิตรขึ้นเล็กน้อย เราเคยร่วมงานกันมาแล้ว ซูเย่พยักหน้า ไม่ต้องเป็นห่วงข้าจะบอกคำพูดของท่านให้เขาฟัง พนักงานเสิร์ฟให้ความเคารพต่อซูเย่อย่างมากถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าฮามอนรวยกว่าซูเย่มาก พนักงานเสิร์ฟออกไป3คนในห้องมองที่ซูเย่ในความงุนงง เท้าของฮามอนชาจากการยืนแต่เขาไม่ต้องการนั่งลง ฮามอนเป็นคนรวยมากรวยพอๆกับขุนนางทั่วไปอย่างไรก็ตามเขาไม่ใช่ผู้วิเศษหรือนักรบ เขาเป็นคนต่างชาติในความเป็นจริงนั่นหมายความว่าสถานะของเขาในเอเธนต่ำมาก นอกจากนี้ยังเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงใช้เงินจำนวนมากเพื่อส่งฮัตตันไปที่สถาบันเพนโต ไม่ว่าเขาจะทำงานหนักแค่ไหนก็ตามฮามอนก็ไม่อาจคุ้นเคยกับบุคคลผู้มีอำนาจหรือขุนนางเนื่องจากตัวตนของเขาในฐานะคนต่างชาติ หัวหน้าพ่อครัวมาเอสเตอร์ไม่ได้ร่ำรวยเท่าฮามอนและไม่ได้มีสถานะสูงส่ง อย่างไรก็ตามเฉพาะพลเมืองที่เกิดและเติบโตในกรีกเท่านั้นที่สามารถทำหน้าที่เป็นหัวหน้าพ่อครัวได้ หัวหน้าพ่อครัวก็มีสิทธิ์ที่จะถวายเครื่องบูชาแก่เหล่าทวยเทพ หัวหน้าพ่อครัวมีความเกี่ยวข้องเป็นพิเศษกับนักบวชในวิหารศักดิ์สิทธิ์ของวิหารศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญหลายแห่ง เขาเป็นคนที่ฮามอนไม่สามารถทำให้ขุ่นเคืองได้ ซูเย่เจ้ารู้จักหัวหน้าพ่อครัวมาเอสเตอร์ได้อย่างไร ฮามอนถามอย่างระมัดระวัง ซูเย่บอกความจริงกับเขาว่าเราเคยเจอกันเพียงครั้งเดียวบิดามารดาของข้าเป็นช่างทำขนมปังและเคยร่วมงานกับเขามาก่อน เป็นเช่นนั้นเองทั้งสามคนมองหน้ากันพวกเขาถอนหายใจด้วยความโล่งอกและค่อยๆนั่งลง ฮัตตันลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะถามว่าพวกเจ้าเคยเจอกันแค่ครั้งเดียวเหรอ ซูเย่พูดอย่างจริงจังว่าเราเคยพบกันเพียงครั้งเดียวเพื่อทานอาหารเท่านั้นข้าไม่เห็นเขาหลังจากนั้น ฮัตตันมองไปที่บิดาของเขา ฮามอนพยักหน้าท่าทางของเขาอ่อนลงเล็กน้อย เก็บแก้วไวน์ของเจ้าไว้ฮามอนเตือน ซูเย่หยิบแก้วไวน์ลายครามสีดำขนาดใหญ่ขึ้นมาเขามองไปที่ด้านล่างของแก้วจากนั้นเหลือบมองทั้งสามคนก่อนจะวางมันไว้ที่ข้างขวามือ ฮัตตันนั่งอยู่ทางขวาของซูเย่ เซนาตค่อยๆวางกริชของเขาคิ้วของเขาขมวดเข้าหากันอย่างไต่ตอง เวลาผ่านไปอย่างช้าๆอาหารเรียกน้ำย่อยก่อนจากหลักได้ถูกเสิร์ฟทั้งสามคนกินอย่างเงียบๆในขณะที่ซูเย่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับอาหารเป็นครั้งคราวทำให้ทั้งสามคนรู้สึกไม่สบายใจ จู่ๆก็มีเสียงเอะอะโวยวายมาจากนอกห้อง ช่างเป็นวันที่โชคดีเสียนี่กระไร ข้าได้ยินมาว่าเขาคือผู้สร้างที่แท้จริงของสลัดเคเออร์ตัน จู่ๆประตูก็เปิดออก กลิ่นเหม็นของน้ำมันในครัวและไขมันสะสมเข้ามาในห้อง ชายวัยกลางคนสวมชุดยาวสีขาวยืนอยู่ข้างประตู เขามีผ้ากันเปื้อนขนาดใหญ่ที่เปื้อนคราบต่างๆเขามีตาที่อ่อนล้าแต่หนวดที่โค้งงอและการจ้องมองที่สนุกสนานทำให้เขาดูมีพลังขึ้นเล็กน้อย ซูเย่ตัวน้อยทำไมเจ้าไม่บอกข้าก่อนที่เจ้ามาวันนี้ข้ายุ่งเกินไปอย่าโทษโลมาชลาลัยที่ไม่ได้ให้ความบันเทิงแก่เจ้าดีพอมาเอสเตอร์ที่ไม่ค่อยหัวเราะเดินเข้าไปพร้อมกับชามสลัดแบบลายครามเป็นการส่วนตัวเขายิ้มขณะทักทายซูเย่ สายันสวัสดิ์มิสเตอร์มาเอสเตอร์ข้าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องมาตามที่ได้รับเชิญอย่างกระทันหันซูเย่ยิ้มขณะที่เขายืนขึ้น มาเอสเตอร์วางชามสลัดลงแล้วอ้าแขนออกเขากล่าวว่าเจ้ามองเห็นชุดข้าแล้วสินะดังนั้นข้าจะไม่สามารถกอดเจ้าเพลิดเพลินกับบอาหารค่ำของเจ้าบอกพนักงานเสิร์ฟว่ามีบางอย่างที่เจ้าไม่พอใจหรือไม่วันนี้ข้ายุ่งเกินไปเรามาคุยกันเมื่อเรามีเวลาแล้วกันนะ ก็ได้ไปทำในสิ่งที่ต้องทำมาเอสเตอร์ยิ้มขณะที่เขาตบไหล่ของซูเย่แล้วรีบเดินออกจากห้องไป ทั้งสามคนมองไปที่ซูเย่อย่างมึนงง คนทั่วไปอาจไม่ได้พบเขาเป็นการส่วนตัวแต่ฮามอนรู้ว่ามาเอสเตอร์คิดเสมอว่าหัวหน้าพ่อครัวสำคัญกว่าใครๆเขาถึงกับด่าเคเออร์ตันด้วยซ้ำเขาจะหลงไหลกับคนที่เขาพบเพียงครั้งเดียวได้อย่างไรเขาเอาสลัดมาเองด้วยเหรอ แม้แต่เคเออร์ตันก็ไม่ได้รับการปฏิบัติเช่นนี้ สลัดไม่เลวลองเลยซูเย่เอื้อมมือออกไปและตักสลัดเข้าปากเขาพยักหน้าเบาๆรสชาติดีมากมาเอสเตอร์คงเป็นคนทำสิ่งนี้เองทั้งอัตราส่วนระหว่างผักต่างๆและสัดส่วนของน้ำสลัดที่ใช้นั้นเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบ ทั้งสามคนนั่งงุนงงอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะค่อยๆชิมสลัด มันอร่อยมากฮัตตันมีลิ้นแบบกรีดมาก เซนาตพยักหน้าเขาไม่คุ้นเคยกับรสชาตินี้และรู้สึกว่ามันค่อนข้างพิเศษ หลังจากที่พวกเขาจัดการกับสลัดเสร็จแล้วฮามอนก็มองไปที่แก้วไวน์กระเบื้องเคลือบสีดำแล้วมองไปที่ลูกชายที่โง่เขลาของเขา เขามีท่าทีลังเลขณะพิจารณาผลของการล่วงละเมิดมาเอสเตอร์เขาตระหนักว่ามาเอสเตอร์อาจไม่ถือว่าเขาเป็นศัตรูกับซูเย่เพียงเท่านั้น แม้ว่ามาเอสเตอร์จะทำให้เขาเป็นศัตรูแต่สิ่งที่ดีที่สุดที่เขาทำได้คือปฏิเสธเขาจากโลมาชลาลัยเขาจะไม่ใช้สายสัมพันธ์ของเขาเพื่อให้พวกนักบวชจับตัวเขา นอกจากนี้มันจะไม่ยากสำหรับเขาที่จะจัดการกับพวกนักบวชทั้งหมดที่เขาต้องทำคือบริจาคให้กับวิหารศักดิ์สิทธิ์และเขาจะได้รับการอภัย ในที่สุดเขาก็กัดฟันและสูดหายใจเข้าลึกๆเขาจ้องไปที่ซูเย่และพูดช้าๆตั้งแต่อาหารเย็นจบลงถึงเวลาที่เจ้าต้องเลือกแล้ว เลือกอะไรซูเย่ถาม เพื่อนหรือแก้วไวน์น้ำเสียงของฮามอนเย็นชามากเขาไม่มีน้ำเสียงที่อ่อนโยนอีกต่อไปเมื่อเขาคิดว่าเขามั่นใจว่าจะได้รับชัยชนะ ข้าขอเลือกทั้งสองอย่างได้ไหมซูเย่ถาม ข้าคิดว่าข้าทำได้ซูเย่ยิ้ม ฮามอนหันศีรษะไปมองเซนาตซึ่งอยู่ข้างๆเขา สิ่งที่สร้างความประหลาดใจให้กับฮามอนและฮัตตันคือเซนาตไม่ลุกขึ้นทันทีเขาลังเลอยู่ 2-3 วินาทีก่อนจะค่อยๆดึงกริดออกมา หัวใจของฮามอนเต้นแรงเขาสามารถเห็นได้ว่าเซนาตได้รับอิทธิพลจากมาเอสเตอร์และเคเออร์ตันผู้สนับสนุนของเขา เจ้าของร้านอาหารโลมาชลาไลคือเคเออร์ตันนักรบระดับเงินผู้โด่งดังเขาอาจกล่าวได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้มีอิทธิพลมากที่สุดในภาคพลเรือนทั้งหมดอิทธิพลของเขายิ่งใหญ่กว่าขุนนางชั้นสองที่ทรุดโทรมบางคน ฮามอนรู้อยู่ในใจว่าเขาจะไม่มีวันไปถึงสถานะของเคเออร์ตันได้เลยในชีวิตแม้ว่าลูกชายของเขาอาจมีโอกาส เมื่อคิดเช่นนั้นฮามอนก็มองดูลูกชายที่ผิดหวังและสาปแช่งในใจถ้าไม่ใช่เพราะฮัตตันที่โง่เขลาเขาก็คงไม่ต้องการที่จะรุกรานนักเรียนของสถาบันศึกษาเพนโตแม้ว่านักเรียนจะเป็นคนโง่ที่สามที่อาจถูกบังคับให้ลาออกจากโรงเรียนก็ตาม หลังจากเซนาตลุกขึ้นยืนฮามอนอดไม่ได้ที่จะพูดว่าเซนาตอย่าคิดมากข้าได้ตรวจสอบประวัติของเขาแล้วเขาเป็นเพียงลูกชายของช่างทำขนมปังแม้ว่าเขาจะรู้จักมาเอสเตอร์มันก็เป็นเพียงความเชื่อมโยงที่บางเบาไม่มีทางที่ผู้มีอิทธิพลจะสนับสนุนเขา เซนาตไม่คิดว่าฮามอนจะเสียความรู้สึกเขาไม่ได้พูดอะไรและเพียงพยักหน้า ฮามอนคลายความกังวลของเขาเขาจ้องไปที่ซูเย่อีกครั้งและเปิดเผยการแสดงออกที่ไร้ความปราณีเป็นครั้งแรกเขาพูดอย่างดุเดือดว่าอย่าตำหนิข้าในเมื่อเจ้าเลือกเส้นทางสู่ยมโลกบอกข้าสิว่าเจ้าจะทำเองหรือเจ้าต้องการให้เราช่วยเจ้า ในเวลานี้เองที่ประตูห้องถูกผลักเปิดออกอย่างกระทันหัน